สวัสดีครับทุกคน ผมเหมียวเติมใจ วันนี้ผมอยากชวนคุยกันเรื่องที่อาจฟังแล้วจี๊ดหัวใจ แต่ถ้าเรากล้ารับความจริง มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตเราได้เลยครับ หัวข้อก็คือ ตอนคุณลำบากไม่มีใครช่วยคุณได้ นอกจากเงินเก็บ หลายคนอาจเคยคิดว่า เวลามีปัญหาเราจะมีเพื่อน มีญาติ หรือไม่ก็มีใครสักคนคอยโอบอุ้มเราไว้ แต่พอถึงเวลาจริง ๆ ความช่วยเหลือเหล่านั้น มันมักจะมาในรูปแบบกำลังใจ มากกว่ากำลังเงินครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพง่ายๆ สมมุติคุณทำงานอยู่ดีๆ แล้ววันหนึ่งบริษัทปิดกิจการกระทันหัน คุณตกงานโดยไม่ทันตั้งตัว คุณเดินไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็ปลอบว่า สู้ๆ เดี๋ยวก็หางานใหม่ได้ ญาติก็บอกว่า อดทนหน่อยนะ ทุกอย่างมันจะผ่านไป ใช่ครับคำพูดเหล่านี้อุ่นใจ แต่คำถามคือ ในระหว่างที่คุณยังไม่มีงานใหม่ รายจ่ายประจำอย่างค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่ากินอยู่ มันจะมาจากไหน นี่คือความจริงที่โหดร้าย แต่ตรงไปตรงมาที่สุดว่า เงินเก็บเท่านั้นแหละ ที่จะยื่นมือมาพยุงคุณในวันที่ทุกอย่างพังทลาย ผมเคยอ่านเจองานวิจัยของธนาคารแห่งประเทศไทย เขาพบว่าคนไทยส่วนใหญ่ มีเงินออมเฉลี่ยไม่ถึง 3 เดือนของรายจ่ายด้วยซ้ำ บางครอบครัวมีเงินเก็บน้อยกว่า 10,000 บาท และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีเกือบครึ่งที่บอกว่า ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น พวกเขาไม่สามารถหาเงินก้อนเพียง 5,000 ถึง 10,000 บาท มาใช้ได้ภายในเดือนเดียว นี่แหละครับคือช่องโหว่ที่ทำให้หลายชีวิต ตกหลุมหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบ หรือแม้แต่ต้องขายทรัพย์สินที่รัก ผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมไปคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ชื่อพี่เอก พี่เอกเล่าให้ฟังว่า เขาเคยประมาทเรื่องการเก็บเงินมาก่อน เขาคิดว่าเพื่อนๆเยอะ ญาติก็พร้อมช่วย แต่พอวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ ต้องนอนโรงพยาบาลยาวๆ เพื่อนก็มาช่วยเป็นเพื่อน มันนั่งเฝ้ากำลังใจให้ แต่ไม่มีใครเอาเงินก้อนใหญ่มาจ่ายค่ารักษาแทนได้หรอก ญาติก็พอช่วยบ้าง เป็นเงินเล็กน้อย พี่เอกบอกว่าสุดท้ายผมต้องเอาเงินเก็บเล็ก ๆ ที่หยอดทุกวันมาช่วยชีวิตตัวเองนี่แหละคำพูดของพี่เอกมันฝังอยู่ในหัวผมจนถึงทุกวันนี้ว่า เพื่อนดีญาติดีมีค่า แต่เงินเก็บคือเพื่อนแท้ที่ไม่เคยหายไปไหน ลองถามตัวเองตอนนี้ดูครับว่า ถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา เรามีเงินเก็บพอที่จะอยู่ได้กี่เดือนคำตอบที่คุณได้ มันคือกระจกสะท้อนความมั่นคงในชีวิตคุณแบบไม่โกหกเลย และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพาทุกคนค่อยๆ ไปล้วงลึกกันครับว่าทำไมเงินเก็บถึงสำคัญยิ่งกว่าที่เราคิดทำไมมันคือเพื่อนแท้ที่เราควรสร้างตั้งแต่วันนี้ และเราจะเริ่มต้นเก็บเงินยังไง ให้ไม่ยากไม่ฝืน และยั่งยืนจริง ๆ เราได้ลองตั้งคำถามกับตัวเองใช่ไหมครับว่า ถ้าวันนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา เรามีเงินเก็บพอที่จะอยู่ได้กี่เดือน คำตอบที่หลายคนได้ลองตอบในใจ อาจรู้สึกจี๊ดจี๊ดข้างใน เพราะคำตอบที่ได้ มันไม่ได้ทำให้เราสบายใจเลย และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชวนคุยต่อในวันนี้ครับ เรื่อง ความจริงที่คนไม่อยากยอมรับเกี่ยวกับการเงินและเงินเก็บ 1. ทุกคนมีภาระของตัวเอง เวลาที่เราลำบาก เรามักเผลอคิดว่า เดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วย เดี๋ยวญาติก็ไม่ทิ้งหรอก ซึ่งมันก็จริงครับ คนรอบตัวเราอาจเต็มใจช่วย แต่คำว่าช่วยของแต่ละคนมันมีขีดจำกัดอยู่เสมอ เพื่อนเราก็มีบ้านให้ผ่อน มีลูกให้เลี้ยง ญาติเราก็มีหนี้ มีค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบ การแบ่งปันกำลังใจทำได้ง่าย แต่การแบ่งปันเงินจำนวนมาก เพื่อพยุงชีวิตอีกคนหนึ่ง มันไม่ง่ายเลยครับ นี่แหละครับคือความจริงข้อแรกที่เราต้องยอมรับว่า ต่อให้ใครรักเรามากแค่ไหน พวกเขาก็ไม่สามารถเป็นกระเป๋าตังค์สำรองให้เราได้ตลอดเวลา 2. ความช่วยเหลือมักมาในรูปแบบชั่วคราว หลายครั้งเวลามีเหตุฉุกเฉิน เราอาจได้ยืมเงินจากเพื่อนหรือญาติบ้าง แต่ส่วนใหญ่มันคือเงินก้อนเล็กๆ ที่พอช่วยประทังสถานการณ์ให้ผ่านไปชั่วคราว ไม่ใช่เงินที่จะทำให้เราลุกขึ้นมายืนระยะยาวได้ ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งชื่อนัทเขาทำธุรกิจเล็กๆ อยู่ แล้วอยู่ดีๆ ธุรกิจสะดุด มีหนี้สินต้องจ่ายทุกเดือน เขาก็ยืมเงินเพื่อนทีละ 2,000 ถึง 3,000 บาท ญาติพอช่วยบ้างเป็นก้อนเล็กๆ แต่พอเวลาผ่านไป 3-4 เดือน ทุกคนก็เริ่มถอย เพราะเขาเองก็ยังไม่สามารถคืนได้ทันเวลา สุดท้ายแล้วนัดก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบ ดอกเบี้ยโหด สถานการณ์ยิ่งแย่ลงกว่าเดิมอีก นี่คืออีกความจริงครับว่า ความช่วยเหลือจากคนอื่นมักมาแค่ช่วงสั้นๆ แต่ความลำบากของเรามันยาวนานกว่านั้น 3. สถิติที่สะท้อนความจริงโหดร้าย ถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่ได้แย่ขนาดนั้น ลองฟังข้อมูลนี้นะครับ สำนักงานสถิติแห่งชาติเคยเผยข้อมูลว่า คนไทยกว่าครึ่งหนึ่งไม่มีเงินออมฉุกเฉินเลย และกว่า 70%บอกว่า ถ้ามีเหตุจำเป็นขึ้นมา ไม่สามารถหาเงินก้อน 10,000 บาทมาใช้ได้ภายใน 1 เดือน ในขณะที่งานวิจัยของ Federal Reserve สหรัฐ ก็พบข้อมูลคล้ายๆกันว่า คนอเมริกันกว่า 40%ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน 400 ดอลลาร์ทันที นั่นหมายความว่าปัญหาเรื่องการไม่มีเงินเก็บไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในไทย แต่มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก และเมื่อคนเราไม่มีเงินเก็บเพียงพอ ทางเลือกที่เหลือก็มักเป็นหนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้ส่วนบุคคล หรือที่อันตรายสุดๆ อย่างหนี้นอกระบบ ซึ่งหนี้เหล่านี้มันไม่ได้แค่ทำให้เราลำบาก แต่ยังทำให้ชีวิตเราถอยหลังไปไกลกว่าเดิมอีก 4. ความจริงที่ทำให้เราเจ็บแต่ต้องยอมรับ ผมอยากให้ทุกคนลองคิดตามแบบตรงไปตรงมาเลยครับว่า เวลาเราล้มป่วยหนักๆ มีใครพร้อมจ่ายค่ารักษาให้เราหมื่นสองหมื่นต่อเนื่องหลายเดือนจริงไหม เวลาเราตกงาน มีใครพร้อมโอนเงินมาเข้าบัญชีให้เรากินใช้ทุกเดือนเหมือนเงินเดือนจริงไหม เวลาเกิดวิกฤตใหญ่ ๆ อย่างโควิด -19 เราจะเห็นได้เลยว่าทุกคนก็ลำบากพร้อมกันหมด ต่อให้เขาอยากช่วยเราแค่ไหน แต่เขาก็ยังต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน พอเราเข้าใจแล้วว่าความช่วยเหลือจากคนอื่นมีขีดจำกัด เราก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของการมีเงินเก็บมากขึ้นครับ เพราะมันคือสิ่งเดียวที่ไม่เคยทิ้งเราในวันที่ทุกอย่างพังทลายคำตอบของคำถามเหล่านี้มันชัดเจนครับว่า ไม่มีใครช่วยเราได้จริง ๆ ในระยะยาว และความจริงนี้เจ็บ แต่ถ้าเราเข้าใจ เราจะเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดได้ครับ เราคุยกันเรื่องความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าสุดท้ายแล้ว คนรอบตัวเรามีข้อจำกัดที่จะช่วยเหลือเราได้จริง ๆ และสิ่งเดียวที่จะอยู่กับเราตลอดโดยไม่บ่น ไม่ถอย ไม่ทิ้ง ก็คือเงินเก็บ วันนี้ผมเลยอยากพาทุกคนมาลงลึกกันครับว่าทำไมเงินเก็บถึงเป็นเพื่อนแท้ที่สุดของเรา 1. เงินเก็บเท่ากับพลังในการเลือก เวลามีเงินเก็บติดตัวไม่ว่าจะน้อยหรือมาก มันทำให้เรามีสิทธิ์เลือกในชีวิตครับ สมมุติคุณทำงานในบริษัทที่เจ้านายเอาแต่กดขี่ขึ้นเสียงใส่ทุกวัน แต่คุณไม่มีเงินเก็บเลย คุณก็จะจำใจทน เพราะถ้าลาออกวันนี้ พรุ่งนี้คุณอาจไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน แต่ถ้าคุณมีเงินเก็บอย่างน้อย 6 เดือน คุณจะมีความกล้าในการบอกว่า พอแล้ว ผมไม่อยากทนอีกต่อไป นั่นแหละครับ ความต่างระหว่างคนที่มีเงินเก็บกับคนที่ไม่มีเงินเก็บ คือคนหนึ่งถูกบังคับให้ทน อีกคนเลือกที่จะก้าวออกมาได้ 2. เงินเก็บเท่ากับเครื่องกันกระแทกของชีวิต ชีวิตเราไม่มีทางราบรื่นตลอดเวลา บางทีมีเรื่องไม่คาดฝันเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เช่นรถเสียกลางทาง ป่วยกระทันหัน หรือเจอสถานการณ์ใหญ่ ๆ อย่างโควิด -19 ที่ทั้งประเทศสะดุดพร้อมกัน ในวันแบบนั้น เงินเก็บคือหมอนนุ่มๆ ที่ช่วยกันไม่ให้เรากระแทกพื้นแรงเกินไปครับ มันอาจไม่ได้ทำให้เราไม่เจ็บเลย แต่มันช่วยลดแรงกระแทกลงได้เยอะ และทำให้เราลุกขึ้นมาใหม่ได้ไวกว่าเดิม 3. เงินเก็บเท่ากับเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด ผมอยากเล่าเรื่องของพี่การให้ฟังครับ พี่การเป็นแม่ค้าขายผลไม้ตามตลาดนัด ชีวิตพี่ไม่ได้ง่ายเลย รายได้ขึ้นลงตามฤดูกาล แต่สิ่งที่พี่การทำมาตลอด คือเก็บเงินวันละ 50-100 บาทไม่เคยขาด จนวันหนึ่งลูกชายพี่การเกิดอุบัติเหตุ ต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลหลายอาทิตย์ ค่าใช้จ่ายหลักหมื่น เพื่อนบ้านหลายคนก็ให้กำลังใจ ญาติญาติก็ช่วยบ้างนิดหน่อย แต่เงินก้อนใหญ่ที่พอประคองทุกอย่างไว้ได้ ก็มาจากเงินเก็บที่พี่การหยอดทุกวันนั่นเอง ผมจำได้ที่พี่การพูดว่า เงินเก็บมันไม่เคยบ่น ไม่เคยหนีไปไหน อยู่กับเรามาตลอด ถึงเวลาที่เราลำบากมันก็ออกมายืนเคียงข้างเราเหมือนเพื่อนแท้คำพูดสั้นๆ แต่สะเทือนใจมากครับ
4. เงินเก็บเท่ากับความสบายใจล่วงหน้า อีกอย่างที่คนมักมองข้ามคือเวลาเรามีเงินเก็บ เราจะนอนหลับได้สบายกว่าเดิมเยอะครับ เพราะความเครียดส่วนใหญ่ของคนเรา มันมาจากเรื่องเงิน พอไม่มีเงินเก็บทุกปัญหามันใหญ่โตไปหมด ค่าไฟแพงขึ้นนิดเดียวก็นั่งเครียดทั้งคืน แต่ถ้ามีเงินเก็บอยู่ในบัญชี เราจะรู้สึกว่าไม่เป็นไร ยังมีที่พึ่ง มันคือความสบายใจที่ซื้อไม่ได้จากที่ไหน นอกจากเราจะสร้างมันด้วยตัวเอง 5. เงินเก็บเท่ากับอิสรภาพเล็กๆ ที่ขยายเป็นอิสรภาพใหญ่ ทุกครั้งที่เราออมเงินได้แม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือการซื้ออิสรภาพให้กับตัวเองครับ บางคนอาจคิดว่าเงินหลักร้อยหลักพันมันเล็กน้อย แต่ลองนึกถึงก้อนใหญ่ ๆ ที่ค่อยๆ สะสมขึ้นทีละเดือน ทีละปี วันหนึ่งมันจะกลายเป็นอิสรภาพใหญ่ที่ทำให้เรามีชีวิตเลือกเองได้มากขึ้น ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมเรียกเงินเก็บว่า เพื่อนแท้ของเรา มันไม่เคยบ่น ไม่เคยหนี ไม่เคยเหนื่อย อยู่เคียงข้างเราเสมอ และพร้อมจะยืนอยู่ตรงนั้นในวันที่คนอื่นทำอะไรได้มากไปกว่าการพูดว่า สู้ๆ ผมอยากจะชวนทุกคนมาเปิดสมุดบันทึกเล็ก ๆ ของชีวิตใหม่ครับ ว่าเราจะเริ่มเก็บเงินยังไงให้ไม่รู้สึกฝืน ไม่ทรมาน และที่สำคัญคือยั่งยืน 1. เก็บเล็กแต่ต่อเนื่องดีกว่าฝืนเก็บเยอะแต่แป๊บเดียว หลายคนเวลาเริ่มออม มักตั้งเป้าใหญ่เกินไป เช่น เดือนนี้จะเก็บให้ได้ 5,000 บาท แต่พอทำจริงก็เก็บไม่ได้ สุดท้ายก็ล้มเลิกไปเลย สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนจำไว้คือ การออมก็เหมือนการออกกำลังกายครับ ถ้าเริ่มหนักเกินไป เราจะท้อ แต่ถ้าเริ่มเล็กๆ แบบทำได้ต่อเนื่อง สุดท้ายเราจะเห็นผลจริง เช่น เริ่มจากวันละ 50 บาท หรือเดือนละ 500 บาทก็ยังดีครับ เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวน แต่คือวินัยที่ค่อยๆ ก่อขึ้นมา 2. กฎ 50/30/20 เวอร์ชันเข้าใจง่าย กฎนี้มาจากต่างประเทศ แต่ผมเอามาเล่าแบบภาษาบ้านๆให้ฟังครับ 50%เท่ากับใช้จ่ายจำเป็น เช่นค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร 30%เท่ากับใช้จ่ายเพื่อความสุข เช่น กินข้าวนอกบ้าน เที่ยว ดูหนัง 20%เท่ากับเก็บออมและลงทุน บางคนบอกว่าเงินเดือนน้อยทำตามนี้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องทำเป๊ะๆครับ แต่เอาเป็นแนวคิดคือต้องการเงินออมก่อนเสมอ อย่างน้อย 10%ของรายได้ 3. เทคนิคหักก่อนใช้ คนส่วนใหญ่พอได้เงินมาก่อนจะใช้ก่อนแล้วค่อยเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ ซึ่งแน่นอนครับ มักจะไม่เหลือ แต่ถ้าเราหักเงินเก็บทันทีที่เงินเดือนเข้า เช่น 1,000 บาทไปเข้าบัญชีออมทรัพย์อีกเล่มหนึ่ง หรือทำบัญชีฝากประจำอัตโนมัติ เราจะใช้เงินที่เหลือแบบไม่รู้สึกว่าขาด เพราะมันถูกกันออกไปตั้งแต่แรกแล้ว เหมือนกับเราไม่เคยมีเงินก้อนนั้นอยู่ตั้งแต่ต้น 4. เทคนิคซองเงินเวอร์ชั่นคนรุ่นใหม่ วิธีเก็บเงินด้วยซองเป็นเทคนิคโบราณที่โคตรได้ผล แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเชย ผมมีเวอร์ชั่นใหม่ให้ครับ เปิดบัญชีออนไลน์ย่อยๆ 2-3 บัญชี แยกตามเป้าหมาย เช่นบัญชีเที่ยว บัญชีเงินฉุกเฉิน บัญชีเก็บบ้าน หรือถ้าใครถนัดใช้ e-wallet ก็ใช้ฟีเจอร์ กระเป๋าย่อยได้ มันคือซองเงินแบบดิจิตอลที่ช่วยไม่ให้เราเผลอเอาเงินทั้งหมดไปรวมใช้จนหมดครับ 5. ออมด้วยเศษเงิน แอปธนาคารสมัยนี้หลายแอปมีฟีเจอร์หักเศษเงิน เช่นเวลาจ่าย 95 บาท ระบบจะปัดเป็นร้อย แล้วเอา 5 บาทเข้าบัญชีออมให้ทันที ฟังดูเหมือนน้อย แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ทุกวัน เดือนหนึ่งก็อาจเก็บได้หลายร้อยพันบาทเลยนะครับ โดยที่ไม่รู้สึกฝืนด้วย 6. หารายได้เล็กๆ มาช่วยเก็บ บางคนอาจบอกว่าเงินเดือนน้อยเก็บแทบไม่ไหว ผมเข้าใจครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือหาทางเพิ่มรายได้เล็กๆ มาช่วย เช่น รับงานฟรีแลนซ์เสาร์อาทิตย์เล็กๆ ขายของออนไลน์มือสองในบ้าน ทำขนมหรืออาหารง่ายๆ ขายเพื่อนร่วมงาน รายได้เสริมเล็กๆ เหล่านี้ ผมแนะนำให้กันเข้าบัญชีออมทั้งหมด ไม่ต้องใช้จ่าย จะทำให้เงินเก็บเราโตเร็วขึ้นเยอะครับ 7. เก็บเงินเท่ากับซื้อความสบายใจในอนาคต อยากให้เรามองการออมเงินใหม่ ไม่ใช่ว่าเก็บเงินเท่ากับตัดความสุข แต่คือเรากำลังซื้อความสบายใจให้ตัวเองในอนาคต เวลามีเงินเก็บ เราจะใช้ชีวิตทุกวันได้แบบไม่กังวลจนเกินไป ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีตังค์จ่ายถ้าเจอเรื่องไม่คาดฝัน มันคือการซื้อประกันใจที่ดีที่สุด เรื่องพวกนี้อาจฟังดูง่าย แต่ถ้าเราลองทำจริง ๆ จะรู้เลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้มากกว่าที่คิด และไม่จำเป็นต้องรอให้รวยก่อนถึงจะเริ่มออม เพราะสิ่งที่เปลี่ยนเราจริง ๆ ไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือพฤติกรรมครับ
เราได้คุยกันเรื่องเทคนิคการออมเงินเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำได้จริงและยั่งยืนไปแล้วนะครับ หลายคนอาจเริ่มเห็นภาพแล้วว่า แค่ปรับพฤติกรรมบางอย่าง เงินเก็บก็เริ่มก่อตัวขึ้นได้ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนยังแอบคิดในใจว่า เก็บได้ก็จริง แต่เงินมันน้อยไป จะพอเหรอ 1. ทำไมรายได้เสริมถึงสำคัญ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า รายได้เสริมไม่ใช่การแทนที่รายได้หลักนะครับ แต่มันคือตัวเร่งให้เงินเก็บของเราโตเร็วขึ้น ลองคิดง่ายๆ สมมุติคุณออมเงินจากเงินเดือนหลักได้เดือนละ 1,000 บาท แต่คุณหารายได้เสริมมาได้อีก 2,000 บาท แล้วกันเข้าบัญชีออมทั้งหมด เท่ากับคุณเพิ่มความเร็วในการสร้างเงินเก็บขึ้น 3 เท่าเลยครับ และที่สำคัญคือ รายได้เสริมมันไม่ได้มีแค่เงิน แต่มันยังให้ความมั่นใจด้วยว่า เรามีความสามารถหาเงินจากหลายทาง ไม่ได้ผูกชีวิตไว้กับแค่แหล่งเดียว
2. เริ่มจากสิ่งที่คุณถนัด คนส่วนใหญ่เวลาได้ยินคำว่ารายได้เสริม ก็มักคิดไปถึงการลงทุนใหญ่ๆ ขายของเป็นเรื่องเป็นราว แต่จริงๆ แล้ว มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราถนัดที่สุดก็ได้ครับ ถ้าคุณชอบเขียน ก็รับเขียนบทความสั้นๆ ออนไลน์ ถ้าคุณถนัดคอม ก็รับงานแก้ไฟล์ แก้รูป ทำเอกสาร ถ้าคุณทำอาหารเก่ง ก็ทำขนม ขายข้าวกล่องเล็กๆ ให้เพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณพูดเก่ง ก็ทำคลิปสั้นๆ แชร์ความรู้ลง TikTok YouTube แล้วต่อยอดเป็นรายได้ รายได้เสริมที่ง่ายที่สุด คือการต่อยอดจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเริ่มจากศูนย์ครับ 3. ใช้เวลาว่างเล็กๆ ให้เป็นเงิน ผมเคยรู้จักน้องผู้หญิงคนหนึ่งทำงานประจำบริษัทเอกชน แต่ตอนเย็นๆ น้องจะรับงานรีวิวเล็กๆ เช่น รีวิวของกินในท้องถิ่น รีวิวคาเฟ่ หรือแม้แต่เขียนคอนเทนต์เล็กๆ ในเพจ ส่วนใหญ่ใช้เวลาไม่เกินวันละ 1 ชั่วโมง รายได้เสริมต่อเดือนเฉลี่ย 3,000 ถึง 5,000 บาท ซึ่งน้องเอาเงินตรงนี้ไปเก็บทั้งหมด ผ่านไปแค่ 1 ปี เงินเก็บที่เคยไม่มีเลย ก็กลายเป็นก้อนใหญ่ถึงหลัก 50,000 เรื่องนี้สะท้อนว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องทุ่มเวลา 4-5 ชั่วโมงต่อวันในการหาเงินเสริม แต่ใช้เวลาแค่วันละนิดหน่อย ถ้าทำต่อเนื่อง มันก็สะสมเป็นก้อนโตได้ครับ 4. งานเล็กๆ ที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อเห็นภาพผมลอง list ตัวอย่างงานเสริมที่หลายคนรอบตัวผมทำแล้ว work ครับ ขายของออนไลน์เล็กๆ เช่นเสื้อผ้ามือสอง ของใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้ว งานฟรีแลนซ์ออนไลน์ เช่น แปลภาษา พิมพ์งานตัดต่อวิดีโอ ทำอาหารขนมขาย เช่นข้าวกล่องให้เพื่อนร่วมงาน ขนมเบเกอรี่เล็กๆ สอนพิเศษ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ รับจ้างเล็กๆ เช่น ขับ Grab Food Panda วันเสาร์อาทิตย์ ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นงานใหญ่ครับ แต่ถ้าเราโฟกัสว่ารายได้เสริมเท่ากับเงินเก็บ มันจะทำให้เงินเก็บโตเร็วขึ้นจริง ๆ 5. ตัวอย่างจริงที่น่าประทับใจ ผมเคยสัมภาษณ์พี่จอยแม่บ้านทำความสะอาด พี่จอยบอกว่ารายได้จากงานประจำไม่พอเก็บเลย แต่พี่จอยชอบทำขนมขาย เลยเริ่มทำข้าวเหนียวมะม่วงขายเล็กๆ ในตลาดนัดเย็น ขายวันละ 30-40 ห่อกำไรตกวันละ 200-300 บาท ฟังดูน้อยใช่ไหมครับ แต่พี่จอยกันกำไรตรงนี้เข้าบัญชีเก็บทุกวัน เดือนหนึ่งเฉลี่ยเก็บได้ 6,000 ถึง 9,000 บาท พอสิ้นปีมีเงินเก็บเกือบแสน ซึ่งพี่จอยบอกกับผมว่า นี่คือเงินก้อนแรกในชีวิต ที่ฉันภูมิใจสุดๆ เห็นไหมครับว่า รายได้เสริมแม้จะเล็ก แต่มันทำให้เรามีเงินเก็บจริง ๆ ได้ 6. เก็บรายได้เสริมให้เป็น สิ่งสำคัญคือ อย่าเอารายได้เสริมไปใช้หมดครับ เวลามีรายได้เสริมเข้ามา หลายคนจะเผลอคิดว่า เงินนี้คืองบพิเศษ ใช้เลยดีกว่า ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเงินเก็บก็ไม่โต
สิ่งที่ผมแนะนำคือ รายได้หลักเอาไว้ใช้ รายได้เสริมเอาไว้เก็บ แบบนี้ชัดเจนครับ 7. รายได้เสริมเท่ากับความมั่นคงในอนาคต นอกจากเงินเก็บที่โตขึ้น รายได้เสริมยังสร้างความมั่นใจให้เราว่า ถ้าวันหนึ่งรายได้หลักสะดุด เรายังมีอีกช่องทางที่ช่วยประคองชีวิตได้ ไม่ต้องตกใจจนเกินไป และถ้าเราต่อยอดเรื่อยๆ รายได้เสริมบางครั้งอาจเป็นรายได้หลัก ในอนาคตก็ยังได้ครับ ทั้งหมดนี้คือภาพที่ผมอยากให้เห็นว่า รายได้เสริมไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือสิ่งที่เราทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เพียงแต่ต้องเปลี่ยนมุมมองว่าทุกบาทจากรายได้เสริม คืออิฐก้อนเล็กๆ ที่กำลังสร้างกำแพงความมั่นคง ให้เราในอนาคต เวลาพูดถึงการเก็บเงิน หลายคนมักนึกถึงสูตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ กฎ 50 30 20 หรือวิธีแยกซองแยกบัญชี แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่ทำให้คนเราล้มเหลวในการเก็บเงิน ไม่ใช่วิธีการครับ แต่มันคือวิธีคิด หรือที่เราเรียกกันว่า mindset นี่แหละ ผมเจอคนจำนวนมากที่บอกว่าเก็บเงินไม่ได้สักที ทั้งๆที่รู้วิธีหมดแล้ว แต่เพราะในใจยังรู้สึกว่าเก็บเงินเท่ากับตัดความสุข เลยพยายามอยู่ได้แค่แป๊บเดียว แล้วก็เลิก บางคนพยายามฝืนหักดิบเก็บเงินเยอะๆ เหมือนอดอาหารเพื่อจะผอมเร็ว แต่สุดท้ายก็ทนไม่ได้ แล้วก็โยนทิ้งเหมือนเดิม นี่คือปัญหาคลาสสิกที่เราต้องแก้จากข้างในก่อน สิ่งแรกที่ผมอยากชวนทุกคนมองใหม่คือ การเก็บเงินไม่ใช่การตัดความสุข แต่คือการซื้อความสุขล่วงหน้า หลายครั้งเรามักบอกตัวเองว่า ขอใช้ก่อน เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากัน แต่จริงๆ การไม่มีเงินเก็บนี่แหละ ที่ทำให้อนาคตเราต้องเจอความทุกข์หนักกว่าเดิม ลองคิดดูนะครับ เวลามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีเงินเก็บ เราจะเครียดแทบขาดใจ แต่ถ้ามีเงินสำรองในบัญชี เราจะยิ้มออกมาได้ทันที เพราะเรารู้ว่าเราพร้อมรับมือ นี่แหละครับ ความสุขที่การออมซื้อให้เรา อีกอย่างที่สำคัญคือ ต้องเลิกมองเงินเก็บเป็นภาระ แต่ให้มองเป็นเพื่อน ถ้าเรารู้สึกว่าเงินเก็บคือสิ่งที่บังคับเรา กดดันเรา มันก็จะยิ่งทำให้เราอยากหนี แต่ถ้าเรามองว่าเงินเก็บคือเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราเสมอ ในวันที่ไม่มีใคร เราจะอยากอยู่กับมันมากขึ้นเรื่อยๆ ผมเคยเจอคนคนหนึ่งบอกว่า เวลาหยอดเงินลงกระปุกทีไร เขาจะพูดในใจเสมอว่า นี่คือการซื้อความสบายใจในอนาคต พอทำอย่างนี้ไปนานๆ เขารู้สึกผูกพันกับเงินเก็บ จนกลายเป็นนิสัยไปเลย อีกปัญหาที่เจอบ่อยคือ คนส่วนใหญ่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราเห็นเพื่อนซื้อโทรศัพท์ใหม่ เราเห็นเพื่อนเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็คิดว่าทำไมเรายังต้องเก็บเงินอยู่แบบนี้ ความคิดแบบนี้อันตรายมากนะครับ เพราะมันทำให้เราเผลอใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เพียงเพื่อไม่อยากรู้สึกด้อยกว่าคนอื่น วิธีคิดที่ควรเปลี่ยนคือ เงินเก็บของเราไม่ใช่เวทีประกวดกับใคร แต่คือความมั่นคงของเราเอง เพราะวันหนึ่ง เพื่อนอาจไปเที่ยวอีก10ที่ แต่ถ้าเขาไม่มีเงินเก็บเลย เขาอาจจะล้มหนักกว่าเราที่ค่อยๆ เก็บอย่างมั่นคง ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีน้องคนหนึ่งชื่อฟ้า ฟ้าเคยบอกผมว่า เวลาเก็บเงินทีไร ฟ้ามักจะท้อ เพราะคิดว่าตัวเองเก็บได้น้อย วันละ 20 บาท มันจะมีค่าอะไร แต่พอเวลาผ่านไปปีหนึ่ง ฟ้าลองมาเปิดสมุดบัญชีดู พบว่าเงินเล็กๆ ที่หยอดทุกวัน มันกลายเป็น 7,000 กว่าบาท นั่นคือครั้งแรกที่ฟ้ารู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่า แล้วจากจุดนั้น ฟ้าก็เริ่มเชื่อมั่นว่า การเก็บเงินไม่ใช่เรื่องจำนวน แต่มันคือเรื่องความต่อเนื่อง พอเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ ฟ้าก็ไม่กดดันตัวเองแล้ว ทุกวันนี้การเก็บเงินกลายเป็นนิสัยที่ทำได้โดยไม่ต้องบังคับเลย Mindset อีกอย่างที่อยากฝากไว้คือ การเก็บเงินต้องผูกกับเป้าหมาย ไม่ใช่เก็บไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่ไป ถ้าเราเก็บเงินโดยไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไม เราจะรู้สึกเบื่อและเลิกง่ายมาก แต่ถ้าเราตั้งเป้าว่า เงินก้อนนี้คือค่าเทอมลูก เงินก้อนนี้คือทุนสำรองยามตกงาน เงินก้อนนี้คือค่าเดินทางไปต่างประเทศที่ฝันไว้ เราจะมีแรงบันดาลใจเก็บต่อไปเรื่อยๆ เพราะทุกครั้งที่เห็นเงินโตขึ้น เราจะรู้สึกว่าเรากำลังเดินเข้าใกล้ความฝันทีละก้าว ผมอยากให้ทุกคนลองหันกลับไปมองภาพรวมของสิ่งที่เราได้คุยกันทั้งหมด จะเห็นว่ามันคือเส้นทางชีวิตเส้นหนึ่ง ที่เริ่มจากการยอมรับความจริงที่โหดร้าย แต่ค่อยๆ เปลี่ยนให้กลายเป็นพลังบวก เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงขึ้นมา เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะมีวันที่สดใส และวันที่มืดมนสลับกันไป ไม่มีใครหนีพ้นหรอกครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือความพร้อมของตัวเอง และความพร้อมนั้นก็อยู่ในรูปแบบของเงินเก็บนี่แหละครับ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า เงินเก็บไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรารวยในพริบตา แต่มันมีไว้เพื่อให้เรายืนหยัดได้ในวันที่โลกโหดร้ายกับเรา เงินเก็บไม่ได้ทำให้เราดูหรูหรา แต่ทำให้เรานอนหลับสบายใจขึ้น เงินเก็บไม่ได้สร้างเพื่อนใหม่ แต่ทำให้เราไม่เสียเพื่อนเก่า เพราะต้องไปยืมเขาทุกครั้งที่มีปัญหา และเงินเก็บไม่ได้ทำให้เรามีความสุขทุกอย่าง แต่ทำให้เรามีอิสระเลือกเส้นทางที่เราต้องการเดินจริง ๆ ผมอยากทิ้งภาพหนึ่ง ให้ทุกคนลองนึกตามนะครับ ลองนึกว่าคุณเดินอยู่บนสะพานไม้เก่าๆ ข้ามแม่น้ำเชี่ยวกราก ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเลย เหมือนคุณเดินไปบนสะพานที่ผุพัง พร้อมจะหักเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าคุณมีเงินเก็บ เงินเก็บก็เหมือนการค้ำยันสะพานทีละเสา ทีละเสาทำให้สะพานแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนคุณเดินไปถึงอีกฝั่งได้อย่างมั่นคง และปลอดภัย ทั้งหมดที่เราได้คุยกันในซีรีส์นี้ ไม่ได้ตั้งใจจะให้คุณรู้สึกกลัวหรือกดดันนะครับ แต่ผมอยากให้คุณเห็นว่าการมีเงินเก็บไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้รวยก่อนถึงจะเริ่ม แต่เป็นเรื่องของการเลือกทำเล็กๆ ทุกวัน อย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือ เป็นเรื่องของการรักตัวเองพอ
ที่จะอยากให้ตัวเองอยู่รอดในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ และสุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำคมหนึ่งไว้ให้ทุกคนครับ เพื่อนอาจหายไป ญาติอาจอยู่ไกล กำลังใจอาจไม่เพียงพอ แต่เงินเก็บคือเพื่อนแท้ที่อยู่กับคุณเสมอ โดยไม่เคยปริปากบ่น ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเงินเก็บเลย ผมอยากบอกว่าไม่เป็นไรครับ เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่คุณมีเท่าไหร่ แต่คือคุณเริ่มหรือยัง ขอเพียงเริ่มจากก้าวเล็กๆ แค่หนึ่งก้าวต่อวัน วันหนึ่งข้างหน้าคุณจะหันกลับมาแล้วภูมิใจกับตัวเองว่า ดีแล้วที่เราเริ่มตั้งแต่วันนั้น และเมื่อถึงวันนั้นจริงๆ คุณจะได้พูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้มว่า โชคดีที่เรามีเงินเก็บ มันไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย ผมเหมียวเติมใจ สวัสดีครับ